สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการลงแอปพลิเคชัน Facebook แอปพลิเคชัน YouTube แอปพลิเคชันอะไรต่างๆ นานาที่มาจาก iPhone บน Apple Chip M1 เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเราจะลงได้ยังไง เราต้อง Export ไฟล์ IPA จาก iPhone โดยใช้โปรแกรม iMazing ตัวนี้คุณสามารถเข้ามาฟรีดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลย โอเค พอดาวน์โหลดอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ คุณติดตั้ง เดี๋ยวให้ดูหน้าตาโปรแกรมนะครับ เข้าโปรแกรมมาถึงปุ๊บ เขาจะบอก Welcome to iMazing ปุ๊บ เรา continue try เข้าไปปุ๊บ ทำไงต่อ ต่อสาย USB Type C to Lightning ครับ ต่อเข้ากับ iPhone ผมใช้ iPhone 8 Plus นะครับ ต่อเข้ามาปุ๊บ มันก็จะบอกให้ปลดล็อกเชื่อถือไหม โอเค เชื่อถือ ป้อนรหัส โอเค ป้อนรหัสเรียบร้อยแล้ว กำลัง pair อยู่ โอเคครับ ผมไม่ backup อะไรใด ๆ ทั้งสิ้น แล้วให้เราเข้ามาที่มือถือเรา แล้วเข้ามาตรงตัวนี้ครับ พอดีผมหาเวอร์ชั่นภาษาไทยไม่มีใครแนะนำเลย เข้ามา Library แล้วเลื่อนดูเราจะเอาแอปไหน ให้เราทำการคลิกขวาครับ แอปพลิเคชัน Facebook ใช่ไหม ให้มันเป็น IPA แล้วมาลงบน Mac OS Big Sur Chip M1 นะครับ คลิกขวา 1 ที Download to Library ก็จะให้ใส่ password password อะไรวะเนี่ย Download to App Store โอเค ใส่ password เข้าไป ถูกปะเนี่ย โอเค ถ้าถูก เดี๋ยวรอมันดาวน์โหลดสักครู่นะครับ มันสามารถโหลดได้หมดเลยนะ ทุกแอปอะเมื่อกี้ลอง Instagram เมื่อกี้ผมก็ดาวน์โหลดเรียบร้อย โอเค ผมไล่ลบก่อน มันจะเปลืองเนื้อที่มีอยู่แค่ 256 ใช้สอยอย่างประหยัด สักครู่นะครับ YouTube เมื่อกี้ผมก็โหลดเอาไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวนี้ที่จะทำให้ดูเผื่อเพื่อนๆ มีความต้องการไม่เหมือนกันกับผมอะโอเค ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้าดาวน์โหลด Facebook เสร็จปุ๊บ เรากลับมาคลิกขวาอีกทีนึงครับ Export IPA Export เก็บไว้ตรงไหนแล้วแต่เลยครับ ผมจะลอง Export ลงหน้า Desktop นะ โอเค ตอนนี้นะครับ Export มาเรียบร้อยแล้ว ผมปิดโปรแกรมนี้ออกไปก่อน Ctrl Q ออก โอเค ลอง install นะครับ ดับเบิลคลิกได้เลย โอเค แล้วมันก็จะมาอยู่ใน อันนี้ผม install ไป 2 อัน มัน เดี๋ยว ไม่เป็นไร มันก็จะมาอยู่ในแอปพลิเคชันของเราเลยนะครับ สามารถดับเบิลคลิกแล้วก็ใช้งานได้เลย เหมือน iPad เลยไหม ผมว่ามันสะดวกสบายเลยอะพอมันมีอย่างนี้ แต่ไม่แน่ใจว่าเขาจะปล่อยให้เราใช้ได้จนถึงแค่ไหนนะ ไป username ผม เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับ Free Copyright Music เราไม่สามารถเอาเพลงที่มันมีลิขสิทธิ์ได้ เต็มจอได้ไหม เต็มจอก็ได้ สามารถขยายได้แล้วแต่เราเลยนะครับ เรื่องความละเอียด ความละเอียดปรับได้ไหม
ไม่เก็บใบกะเพราจะเอาไงก็เจ้า
ปรับ Quality ได้ แต่ผมไม่แน่ใจว่า Quality อ่ะมันปรับได้สูงสุดแค่ไหน ลองไปใช้ดูนะครับ โปรแกรม iMazing ตัวนี้ ผมโหลดอะไรมาบ้าง YouTube Instagram Instagram อยู่ไหน โอเค อยู่นี่ เปิดมาหน้าตาเป็นยังไงเนาะอ๋อ โอเค ล็อกอินได้เลย ถือว่าเยี่ยมมากนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะปล่อยให้เราใช้กันได้ถึงแค่ไหน ตัวนี้ผม install เรียบร้อยปุ๊บ ผมก็ลากลงถังขยะเลย ลบ เพราะว่าพื้นที่เราน้อย ยังไงขอฝากคลิปนี้เอาไว้สำหรับคนที่ใช้ Apple MacBook Chip Silicon M1 นะครับ เผื่ออยากลงแอป Facebook เพราะว่าถ้าเกิดเราเล่นผ่าน Safari เนี่ย ผมมีความรู้สึกว่ามันกินแรมเรามากเกินไปแล้วมันไม่ลื่นไหล แต่พอมาผ่านหน้าแอปพลิเคชัน เดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกรอบหนึ่งแอปพลิเคชัน Facebook ตัวนี้นะครับ เรามาเช็คตรงไอ้เนี่ย มอนิเตอร์ตัวนี้ดู คุณก็จะเห็นว่ามัน Facebook เป็นของ Apple แล้วนะ แต่ Messenger ที่ผมใช้ผมดาวน์โหลดมาจากหน้าเว็บ Messenger เลยก็ยังเป็นพื้นฐานของ Intel อยู่
เมื่อกี้เจ๊โทรมาเลยไม่ได้รับสายว่าไดเจ้า
นะครับ สังเกต ครับ ก็ตัวนี้เป็นของ Intel แต่ Facebook นี่ถ้าคุณดูมันกิน CPU น้อยมากแค่ 0.2 ก็เป็นของ Apple เลยนะครับ ยังไงฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยนะครับผม ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยครับ